3 พรรคที่เขาจับมือกันมาตั้งแต่ช่วงต้นปีปลายปีที่แล้วแล้วนะ เพื่อที่จะยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็คือประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย
อา
แล้วก็ชาติไทยพัฒนาละค่ะ ก็มีการที่จะออกมาระบุถึงความเคลื่อนไหวจากทางหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ระบุว่าทั้ง 3 พรรคเนี่ยจะร่วมกันยื่นญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญการภายในสัปดาห์นี้ เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้กำหนดวันที่ชัดเจน อันนี้ต้องรอติดตามนะคะในเรื่องนี้ค่ะทางคุณจุรินทร์ก็ระบุค่ะว่าเรื่องของการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมีด้วยกัน 6 ร่างค่ะสำหรับพรรคประชาธิปัตย์มีภูมิใจไทยอีก 1 ร่างด้วยนะคะ ทั้ง 7 ร่างเนี่ยหารือร่วมกันในเบื้องต้นแล้ว ทางคุณชินวรบุญเกียรติทางประธานวิปพรรคประชาธิปัตย์ก็แจ้งมาที่คุณจุรินทร์ละค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังล่ารายชื่อให้ครบตามเงื่อนไข แล้วก็จะยื่นต่อรัฐสภาภายในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นการคาดการณ์ล่าสุดละค่ะ ส่วนกรณีที่ทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่ต้องการที่จะแก้ไขในเรื่องของระบบบัตรเลือกตั้งที่เดิมตอนนี้เนี่ยเป็น 1 ใบอยู่ ทางหลายๆพรรคเนี่ยอยากแก้ให้กลับมาเป็น 2 ใบเลือกคนด้วยเลือกพรรคด้วย แต่ทีนี้เนี่ยทางภูมิใจไทยเนี่ยเขามองว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นประโยชน์อยู่แล้วจะแก้ทำไมล่ะใช้แบบเดิมดีกว่า
ครับ
ทางคุณจุรินทร์บอกว่าประเด็นไหนสอดคล้องกันก็สนับสนุนกัน แต่ถ้าประเด็นไหนเห็นไม่ตรงกัน ก็ถือว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีสิทธิ์ลงมติอย่างหนึ่งอย่างใดนะคะ แต่ว่าในภาพรวมของทางประชาธิปัตย์เนี่ยสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยจะเดินหน้ากันอย่างสุดความสามารถล่ะค่ะ จะสนับสนุนประเด็นที่นำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดเรื่องเสียงที่ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะมีแค่ประมาณ 50 เสียง แล้วก็ไม่สามารถยื่นญัตติเองได้ด้วยพรรคเดียวนะคะ เพราะว่าการจะยื่นญัตติต้องใช้เสียงประมาณ100 เสียง ถึงแม้จะมีครึ่งเดียวเนี่ยก็จะเดินหน้าจับมือกับพรรคอื่นๆ ที่มีแนวทางอย่างเดียวกัน อย่างน้อยตอนนี้เนี่ยคร่าวๆก็มีชาติไทยพัฒนาละแล้วก็ภูมิใจไทยเนี่ยถึงจะเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของบัตรเลือกตั้ง แต่เรื่องอื่นเนี่ยยังคงเห็นตรงกันแล้วก็เดินหน้าร่วมกันได้นะคะ
อา
ส่วนเรื่องของการลงมติเนี่ยคุณจุรินทร์บอกว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคประชาธิปัตย์ก็มีแนวทางอย่างที่ได้กล่าวไว้ อะไรที่นำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นก็สนับสนุน นอกจากนี้ก็ประสงค์จะเห็นการแก้รัฐธรรมนูญให้ประสบความสำเร็จ จะทำหน้าที่จนนาทีสุดท้ายล่ะค่ะ โอ้โห ใช้คำที่ค่อนข้างจะหนักแน่นทีเดียวนะคะ ก็บอกว่าในแต่ละกรณีแต่ละประเด็นเนี่ยจะเดินหน้าทำหน้าที่อย่างเต็มที่จนสุดทางค่ะ
อ๋อ
ส่วนเรื่องของการที่พรรคฝ่ายค้านเสนอให้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติก่อนที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้จะเห็นได้ว่าอาจจะมีความเห็นที่อาจจะไม่ตรงกันซะทีเดียวว่าจะพิจารณาอันไหนก่อนอันไหนหลัง
อืม
แต่ทางท่านประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัยก็ยืนยันแล้วว่าเอาตามมติที่ได้ประชุมแล้วก็มีข้อตกลงกัน
ครับ
ก็คือพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติก่อนนะคะ คุณจุรินทร์เนี่ยบอกถึงเรื่องนี้ว่า เอ๊ะ มันมีการที่จะตั้งข้อกังวลว่าจะโหวตไม่ผ่านแล้วก็ทำให้รัฐธรรมนูญไม่ได้รับการแก้ไขหรือเปล่า ทางคุณจุรินทร์บอกว่าร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติเนี่ยน่าจะผ่านแน่ๆแหละ เพราะว่าไม่เห็นเหตุอะไรที่จะทำให้ไม่ผ่านนะคะ ซึ่งก็ค้างอยู่ในสภามาพอสมควร พิจารณากันยังไม่ครบทุกมาตรา เมื่อทางประธานรัฐสภานัดบรรจุระเบียบวาระก็จะพิจารณาต่อไปให้จบ ทุกพรรคก็ช่วยกันลงคะแนนละค่ะ ถ้าเกิดว่าผ่านปุ๊บก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่ง เพราะว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยถือว่าเป็นกฎหมายที่จำเป็น แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่มีไม่ได้นะคะบางมาตราเนี่ยบอกถึงขนาดว่าถ้าเกิดว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องนำไปทำประชามติถามความเห็นประชาชนด้วย ถ้าไม่มีกฎหมายประชามติก็แก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้เช่นกันทำให้ข้อนี้เนี่ยทางคุณจุรินทร์ในฐานะหัวหน้าพรรคก็ยืนยันว่าประชาธิปัตย์พร้อมยกมือสนับสนุนกันอย่างเต็มที่ค่ะ